สวัสดีครับผมอ้ำ อะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่านี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแมนยูนะ คือ มันเหมือนคนอดอะไรตายอยากอยากระบายอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่เรารักที่เราเชียร์ ทุกคนเป็นเหมือนกันปะ เออ แบบ ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาคือแบบว่า เหมือนคนอกหักอ่ะ แม่งโคตรเศร้าอ่ะทำอะไรก็ เซ็งไปหมดกินข้าวแม่งยังแบบกินข้าวไม่อร่อยอ่ะ หนักมากวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกมที่ผ่านไปล่าสุดนะ แมนยูกับ SPURS นะชิงยูโรป้า ที่โคตรผิดหวังเลย แต่ก็แสดงความยินดีกับ SPURS ด้วยนะ ก็เหมาะสมนะครับยินดีกับ ซอนฮึงมินด้วยเป็นแฟนคลับซอนเหมือนกัน อ่ะเอาละเริ่มกันที่ line up เลยดีกว่ามีใครติดใจไหม line up line up ที่ส่งลงนัดนัดชิงเนี่ย ผมว่ามีมีหลายคนติดใจนะ เพราะว่า ไม่มีกานาโชใช่ไหมคนแบบ เฮ้ยทำไมกานาโชไม่ได้ลง เออกลายเป็นเมสันเมาส์ แต่สำหรับตัวผมเองผมผมไม่ติดนะผมเข้าใจอโมริมนะที่เขาจัดอย่างเงี้ย คือเขาชอบตัวเมสันเมาส์อยู่แล้วเข้ากับระบบอย่างที่เขาเคยพูดมานั่นแหละ แล้วเมสันเมาส์ก็เล่นได้ดีในช่วงหลังที่หายเจ็บกลับมาแต่ว่าผมว่าร่างกายยังไม่ค่อย อาจจะยังไม่ฟิตมาก เออแต่ว่าผลงานดันทำได้ดียิงได้สองประตูใช่ไหมในเกมก่อนหน้ากับบิลบาวอ่ะ เออ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยดีกว่า โอนาน่านะครับ เปลี่ยนได้ไหม ฤดูกาลหน้าแบบไม่ไม่อยากเห็นโอนาน่าแล้วอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวจะยาวเอาไล่ก่อนแล้วกันกองหลังก็เป็นโยโร่หายเจ็บกลับมาแม็กไกวลูกชอ แล้วก็วิงแบ็กเป็นมัลลาอุยกับ แพทริกดอกูนะครับแล้วก็คู่กลางเป็นบรูโน่กับคาเซเมโร่ ตัวลูกสามตัวก็เป็นเมสันเมาส์อามัดแล้วก็ ฮอยลุน line up นี้ผมผมก็มองว่า ค่อนข้างโอเคนะในสำหรับผมผมไม่ได้ติดอะไรเลยเพราะว่า มันก็ดู ดูตามนักเตะที่มีอ่ะ มันไม่ไม่ค่อยมีอะไรขัดใจเท่าไหร่ ได้โยโร่กลับมานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากอ๋อแต่ผมผมติดตำแหน่งเดียวคือลูกชอ ผมรู้สึกผมไม่ค่อยโอเคกับลูกชอเท่าไหร่แบบร่างกายเขาดูไม่ไหวแล้วมัน คือฝั่งซ้ายเป็นลูกชอที่ร่างกายไม่ค่อยโอเคนะกับฝั่งขวาเป็น มาลาวีมาลาวีเนี่ยผมว่าแบบ ก็ร่างกายเขาดูวิ่งไม่ค่อยไม่ค่อยได้เก้าสิบนาทีนี่เล่นไม่ได้เลยผมว่า แต่เทคนิคอะไรก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ เขาไม่ค่อยก่อความผิดพลาด อันนี้คือเรื่องดี ถ้ากองหลังจะแทนชอ ผมว่าเอาเอาโยโร่มาแทนชอ แล้วก็มาลาวีเนี่ย มาเล่นฝั่งขวา แล้วก็ วิงแบ็กเนี่ย ใช้เป็นอามัดผมว่าน่าน่าจะโอเคนะ ถ้าเฮ้ยแต่นี้ไม่รู้มันจะฉีกไปวะนะ เอาอามัดมาเล่นวิงแบ็ก คือใส่เกมรุกไปก่อนเลยอะ ตอนเจอตอนครึ่งแรกเนี่ย เปิดเกมมาเนี่ยรุกอย่างเดียวเลย ก็เป็นอามัดวิงแบ็ก แล้วตัวบนคุณก็อาจจะได้กานาโชกลับมานะ ทีนี้ก็จะมีทั้งเมาส์มีทั้งกานาโช หรือว่าจะดันบูโน่ขึ้นไป แล้วก็ เออ ไอตำแหน่งบูโน่นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งคือ อูกาเต้ไม่ได้ลง ทีเนี้ยคาเซมิโร่ก็จะเล่นเกมรับแบบ ที่จะเหนื่อยหน่อย เออ แล้วเขาก็จะ perform ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนั่นแหละ เพราะว่าด้วยอายุด้วยอะไร พอมาที่รูปเกมนะก็ ช่วงแรกก็ ผมว่าแมนยู ก็พอสู้ได้ คือสูสีอ่ะ ทั้งคู่แบบ มันก็วัดกันอย่างที่ใครๆหลายคนวิเคราะห์แหละมันทั้งสองทีมนะมันเป็นทีมที่อันดับสิบหก สิบเจ็ดอ่ะมัน มันสูสีมันพอๆกันเลย เกมรุกก็ไม่ค่อยดีทั้งคู่ เพราะว่า SPURS เขาก็ขาดตัวสำคัญอย่าง เอ่อ แมดิสัน แล้วก็ตัวลินเซนอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะครูเซกี้อ่ะตัวนั้นนะก็อันตรายกับแมนยูนะยิงแมนยูมาแล้วด้วย ซึ่งเขาขาดสองตัวนี้ไปแล้วซอนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ผมก็มองว่าแมนยูน่าจะสู้ได้อะ เออ แต่มันก็ อย่างที่ว่าแม่งเกิดความผิดพลาดอีกแล้วบรูโน่เสียบอลกลางสนาม คือก่อนหน้านั้นน่ะ ผมว่าแมนยูดูดีนะ มีช่วงแรกๆที่ SPURS จะบุกใส่แล้วก็ได้เตะมุมอยู่ สองสาม รอบ แล้วก็ มีแบบแต่ก็ยังไม่มีจังหวะน่ากลัวที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่อ่ะ แต่แมนยูก็ เกมบุกก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ขึ้นทางอามัด มีโอกาสได้ยิงอยู่ แต่พอมาโดนลูกนั้นน่ะ นาทีสี่สิบสองป่ะ เอ่อ จอห์นสันน่ะ ยิงเข้าไปแบบ คือเขาไม่ไม่ได้ยิงด้วยซ้ำมันมันเขายังจัดท่าทางตัวเองไม่ได้เลย แต่ว่า ลูกชอประกบ ไม่รู้ยังไง แล้วบอลก็ตกโดนพื้นกระเด้งโดนชอชอ เข้าเสียบโคนเสาโอนาน่าก็ยืนมองก็เอ๊ะเอ๊ะทิ้งตัวไปก็ไปไม่สุด มันโดนแบบโอ้โหทุกคน เนี่ยโอนาน่าอีกแล้วมันต้องมีคำถามว่า มึงอีกแล้วเหรอที่ทำให้แมนยูเสียประตูเนี่ย คือมึงจังหวะอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เลยแล้วยิ่งมาดู stat หลังเกมเนี่ยนะ โอนาน่าเซฟศูนย์ ก็อาจจะเป็นเพราะ SPURS เขาไม่ได้บุกเลยไง เขาไม่ได้ทำเกมรุกใส่เลยหลังจากที่เขาได้เขาก็รับอย่างเดียว แต่แม่ง รับศูนย์ครั้งอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ มันควรจะเป็นคนที่ไว้ใจได้เว้ยประตูอ่ะ แต่ดูดิเป็นโอนาน่า ทีมมันไปไหนไม่ได้หรอกครับ ถ้าถ้าโกยังเป็นโอนาน่าอยู่นะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ แมนยูก็ทีนี้ก็ ใจเริ่มเสียแล้ว ผมเองด้วยผมดูก็แบบ แม่งเอ้ยโดนก่อนครึ่งแรกอีกแล้ว โดนก่อนหมดครึ่งแรกอีกแล้ว ก็รอดูอโมริมเปลี่ยนตัวนะ ว่าผ่านเนี่ย สี่สิบห้า นาทีหลังเนี่ยจะเปลี่ยนตัวยังไง ปรากฏว่าไม่เปลี่ยนครับ ผมคิดว่าจะเปลี่ยนเลยนะ แบบมาปุ๊บเปลี่ยนถอดใครออกบ้าง ฮอยลุน อันนี้ก็ก็ดีกว่านัดที่มันมันมา แต่ผมว่าก็ยังไม่ดีอ่ะ ยังไม่ได้มาตรฐานอ่ะ อาจจะเอาฮอยลุนออกไหมเปลี่ยนเป็นเซิร์กเซ่มาเล่นเล่นครึ่งหลัง หรือว่าจะเอากานาโชลงเลย หรือว่าจะถอดตัวรับออกบ้าง อะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่เปลี่ยน ก็บุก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 ก็บุกก็แบบทื่อๆอ่ะ สุดท้ายมาเปลี่ยนตอนนาทีหกสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิเจ็ดสิบ ผมว่าช้าไปผมว่าถ้าไม่ใช่สี่ห้าเนี่ย อีกอันหนึ่งคือหกสิบนะ ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว ให้เล่นเล่นสักสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ เพราะว่ามันกว่าจะเปลี่ยนกว่าจะลงมาวอร์มมันก็เสียเวลาไปอีกอ่ะ อันนี้ก็คือรอให้ถึงนาทีเจ็ดสิบกว่าจะได้ลง เออ พอเปลี่ยนมากานาโชเซิร์กเซ่ ลงมาก็ดูดูดีขึ้นนะผมว่าฮอยลุนเนี่ย พักบอลจ่ายบอลผมว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องอ่ะ ในการเล่นร่วมกับเพื่อนอ่ะ เขาจะเป็นสายแบบ ทะลวงแข็งแกร่ง แต่ว่าก็ไม่แข็งชนะใครไม่ได้ เออเซิร์กเซ่ลงมาจับ first touch ดีจ่าย จับปุ๊บจ่ายเลยได้สวนไป ดึงตัวประกบให้ปีกได้วิ่ง การ์นาโชก็มีลูกได้ยิงอยู่ แล้วก็ ลูกเปิดเข้ามาก็ก็ไม่ได้อะไร สุดท้าย ก็เล่นมาเรื่อยๆ เกมรุกก็บุกบุกบุกอยู่ฝั่งเดียวบุกไปงั้นนะบุกแบบ ไม่มีความหลากหลาย บุกแบบว่าออกข้างเปิดเข้ากลาง เปิดอยากให้ หวังว่าจะมีใครหม่งเข้าไปได้สักหนึ่งคน ซึ่งสเปอร์เขาก็ รับเต็มที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยเป็นสิบนะผมว่ารวมโกด้วยเนี่ย อยู่ในอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยสเปอร์เป็นสิบคนเลยนะ ขาวโพลนเลยแมนยูนี่ก็อยู่ข้างนอกแล้วมันไม่มีความหลากหลาย มันมีแต่เปิดเข้าไปให้ ตอนหลังก็เอาดาโลลงมาใช่ไหม เอามาเปิดลูกชอก็อยู่ เปิดบูโน่เปิดเข้าไปแบบจะหม่งอย่างเดียวแล้ว ไอ้แม็กไกวเนี่ยคือเกมก่อนนั้นเนี่ย ผมชื่นชมเขามากเขามีความแบบเป็นผู้นำเป็นเอออดีตกัปตัน แล้วก็ฟอร์มก็โอเค ไม่มีความผิดพลาด แล้วก็ได้ลูกหม่งที่ได้รับชัยชนะจากลียงก็แม็กไกวแต่พอมานั้นเนี่ยมึงมาตะบะแตกอะไรกับโรเมโร โอ้โห มึงมาหัวร้อนกับโรเมโร เหลี่ยมเสียเหลี่ยมครับโรเมโรเขา อาร์เจนตินาด้วยแล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วยเขาอเมริกาใต้เขาเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วเขาก็ถ่วงเวลาดิ เขาก็หาเรื่องให้คุณมาเสียเวลากับเขาอ่ะ ใช่ปะ เอ่อต่อเวลากี่นาทีนะเจ็ดนาทีเหรอ แม็กไกวกับโรเมโรแม่งทะเลาะกัน สามสี่ นาทีแล้วโรเมโรแม่งลงไปนอนอีกแม็กไกวไปอัดเขาอ่ะเสียเวลามาก ยันจบเกมมันยังไม่เลิกหัวร้อนเลย นัดอย่างเงี้ยคุณควรจะเป็นแบบ เป็น senior นะผมว่าแม็กไกวเนี่ยเป็นตัว senior ของแมนยูนะคุณน่าจะมีความเป็นผู้นำแบบ คอยกระตุ้นรุ่นน้องแล้วก็ แสดงความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ อืมปรากฏว่าเกมพอมาเกมนัดชิง ไม่ได้ทำไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ บูโน่ก็ พอ เกมนัดชิงอีกแล้ว ก็ฟอร์มไม่ดี บูโน่นี่แบบ เขาก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของแมนยูนั่นแหละแต่ว่า วันไหนที่จะฟอร์มไม่ดี ก็เดินหัวตกจ่ายบอลก็ติดจ่ายสั้นก็ติดจ่ายยาวก็ ไปไหนก็ไม่รู้ รีบโลกไปหมด เหนื่อยใจแบบดูแล้วแบบสิ้นหวังมากมันเล่นแต่ลูกเดิมๆเปิดมงเปิดมงแล้วแบบว่าส SPURS เขาแก้เกมไงเขาส่งแดนโซ่แดนโซ่ลงมา ตัวโคตรใหญ่ แล้วก็เอาเอโรเมโรดันโซ่เนี่ยไปยืนประกบแม็กไกวเลยเพราะเขารู้แล้วที่ผ่านมาคุณจะเปิดให้แม็กไกวมงอย่างเดียว แม็กไกวกับคาเซเขาก็ปิดตรงนั้นน่ะจบเลยแมนยูแทบไม่ได้มง พอได้ก็เป็นลุคชอกับฮอยลุนก่อนหน้านั้นฮอยลุนที่ฮอยลุนยังอยู่ได้มง แม่ง โกเขาอุตส่าห์พลาดแล้ว แต่ยังมีกองหลังมาช่วย แบบ วันที่แมนยูแบบไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกระโดดเตะบนเส้นเลยโอ้โหผมคิดว่าแม่งเข้าไปแล้ว พอนาทีท้ายลุคชอได้มง โกกระโดดปัด ถ้าเป็นโอนาน่านะยืนมองเออ ทิ้งตัว เกมนี้ก็ผิดหวังนะผิดหวังแบบมากๆเลยผมคิดว่า ก่อนเกมมันคิดว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบแต่ลึกๆในใจอะผมผมให้แมนยูนะผมก็ด้วยความที่เชียร์ด้วยแล้วก็แบบว่าส SPURS เขา เขาขาดตัวสำคัญไปแมดิสันกับคูลูสกี้อ่ะ โหถ้าคิดดูถ้ามี จะขนาดไหนคง คงโดนเร็วกว่านั้นอ่ะ เออเพราะ ไอ้จังหวะที่โดนมันเสียดายแบบมากเลยอ่ะทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับแมนยูอีกแล้ว ผมให้ Man of the Match ไม่รู้ให้ใครนะ แต่ผมว่าผมให้ฟานเดอเฟนกับวิคาริโอว่ะ ถ้าของสเปอร์ ถ้าของแมนยูผมชอบชอบดอกูนะ ไม่รู้คนอื่นอาจจะไม่ชอบแต่ผมว่าดอกูแบบดูทุ่มเทอะดูวิ่งขึ้นสุดลง สกัด ตัวสุดท้ายอะได้หลายรอบมากนะสองสามสองสามรอบมาสองรอบมั้งที่ซอนหลุดเดี่ยวไป ดอกูก็วิ่งมาสไลด์แม่นอยู่ แล้วก็ตรงริมเส้นอีกทีหนึ่งไม่รู้สกัดใครยังไม่ได้แล้ว แล้วก็ โยโร่อะไรก็ดี แต่เกมรุกมันไม่ได้เลยอามัดฝั่งขวานี่ไปแต่ทางอามัดแล้วอามัด ขาด เขาก็เลี้ยงดี หาสร้างความอันตรายได้ดีแต่ว่าก็ยังจบไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าอามัดไม่ไม่ค่อยเปิดนะ หลังๆมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าพออามัดเลี้ยงกินตัวกินตัวเข้าในกรอบเขตโทษเนี่ย เขามักจะยิงเองเขาไม่เปิดตบเข้ามาให้ เอ่อ ตัวรุกอะพวกฮอยลุนพวก บูโน่อะไรเงี้ยเขาจะยิงเองนะ ซึ่งมันก็ออกไป แต่ก็โทษเขาไม่ได้เขาก็ดูอันตรายที่สุดในเกมนี้แล้วอะ พอกานาโชลงมามันก็พอได้วูบวาบสไตล์กานาโชแต่เวลามันน้อยเกินไปมันไปเปลี่ยนนาทีที่เจ็ดสิบ ฤดูกาลหน้าก็ ไม่ต้องฤดูกาลหน้าเอานัดต่อไปเนี่ย ที่เจอกับแอสตันวิลล่า ผมว่าก็แพ้อีกอะ มันหมดอะไรตายอยากแล้วแมนยูอะแฟนบอลยังขนาดนี้นักเตะมึงลงไปสนามมึงแบบ มึงคงไม่อยากเล่นแล้วแหละ <laughs> ไม่เป็นไรครับเอาใจเชียร์ต่อไปนัดหน้าเจอแอสตันวิลล่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกัน ก็ยินดีกับแฟน SPURS ด้วยนะครับ ส่วนแฟนแมนยูเราก็ทำใจนะ หวังว่าจะมีอะไรดีขึ้น ครับ วันนี้ก็ไปก่อน เจอกัน